สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ วันนี้ลีก็จะมาอัปเดตเรื่องของเงินช่วยเหลือพิเศษ 8,000 เหรียญสำหรับ Dependent นะคะ ที่เป็นเงินนอกเหนือจาก Child Tax Credit ที่พ่อแม่ผู้ปกครองได้รับกันเดือนละ 250 ถึง 300 เหรียญต่อเด็ก 1 คนในช่วงที่ผ่านมา เงิน 8,000 เหรียญนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้นะคะ Social Security 200 เหรียญต่อเดือนที่หลายคนสงสัยว่าจะได้รับเพิ่มขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีคนนะคะในปีนี้ที่จะได้รับเงิน Social Security เพิ่มขึ้นเดือนละ 200 เหรียญอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคน อัปเดตเรื่องของโคล่านะคะที่ปรับขึ้นมา 5.9%จะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง รวมไปถึงเรื่องโควิดโอไมครอนที่มีผู้ติดเชื้อใหม่ 15 ล้านคนทั่วโลกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมถึง at home COVID test นะคะ ที่รัฐบาลสหรัฐจะมีการแจก 4 ชุดต่อ 1 ครอบครัว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็เช่นเคยนะคะลีก็ขอฝากทุกคนให้กดไลค์ให้ลีแล้วก็ให้กำลังใจคลิปนี้ด้วยนะคะ อัปเดตเรื่องแรกนะคะในปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ มีการจ่ายเงิน Child Tax Credit สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองจำนวนหนึ่งในสหรัฐอเมริกา เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปีก็ได้รับเงินเดือนละ 300 เหรียญ ส่วนเด็กที่มีอายุ 6-17 ปีก็ได้รับไปแล้วนะคะ 250 เหรียญต่อเดือน ซึ่งเงินทั้งหมดก็แจกจ่ายออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครึ่งปีหลังของปี 2021 ลีก็แนะนำสำหรับคนที่ได้รับ W2 แล้วก็สามารถเตรียมเอกสาร File Tax แต่เนิ่นๆไว้ก็ดีนะคะ แล้วก็สำหรับปีนี้นะคะ คุณสามารถเริ่ม File Tax ได้ตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมหรืออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดยทาง IRS ก็แนะนำให้ไฟล์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็เลือกรับเงินทาง Direct Deposit ถ้าหากคุณอยากได้รับ Tax Refund อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ นอกจากเรื่องของ Child Tax Credit ที่กล่าวไปข้างต้นแล้วสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองบางท่านนะคะ ที่มีรายได้รวมกันต่ำกว่า 125,000 เหรียญต่อปี แล้วก็มีลูก 2 คนที่อายุต่ำกว่า 13 ปี คุณอาจจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็คือ Child and Dependent Care Credit นะคะ ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ support เด็กๆ Dependent ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยเงินส่วนนี้นะคะ สามารถเคลมได้สูงสุดถึง 8,000 เหรียญสหรัฐต่อ 1 ครอบครัว สำหรับคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ทางรัฐบาลสหรัฐก็จะช่วยออกค่าใช้จ่ายสำหรับ Babysitter การเดินทางต่างๆ ค่า Day Care รวมไปถึงโปรแกรมการศึกษาต่างๆ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะยังสามารถนำไปใช้จ่ายในการดูแล Dependent ที่มี Disability ได้อีกด้วย นอกเหนือจาก Dependent ที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีนะคะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ IRS นะคะ พิมพ์คำว่า Child and Dependent Care Credit ลงไปแล้วก็จะเจอ โดยคุณสามารถเข้าไปกรอกฟอร์ม 2441 แล้วก็แนบไปตอนทำเรื่องเสียภาษีนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่มี CPA ดูแลในเรื่องของการเสียภาษีก็แจ้งเขาไว้ได้เขาก็จะทราบ ส่วนคนที่มีคุณสมบัติจะได้รับเงินส่วนนี้ 8,000 เหรียญต่อครอบครัวก็คือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี แล้วก็มีค่าใช้จ่าย Babysitter Daycare ต่างๆ อย่างที่ลีได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ คู่สมรสหรือสามีภรรยาของคุณในกรณีที่มีความผิดปกติทางจิตประสาท อารมณ์ หรือทางร่างกายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และก็สามีหรือภรรยาของคุณท่านนี้จะต้องอาศัยอยู่กับคุณเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งปี รวมถึง dependent ด้วยนะคะ ที่เป็น disability เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ ซึ่งก็คือเรื่องของเงิน social security ที่มีข่าวว่าจะจ่ายเพิ่มเดือนละ 200 เหรียญ ซึ่งข่าวนี้จะว่าจริงก็จริง จะว่าไม่จริงก็ไม่จริงนะคะ โดยเหตุผลก็คือจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่จะได้รับเงินโซเชียลเพิ่มขึ้นเดือนละ 200 เหรียญในปีนี้อย่างแน่นอน ซึ่งคนกลุ่มนั้นก็คือคนที่ในปี 2021 ได้รับเงินโซเชียลเดือนละ 3,389 เหรียญเป็นอย่างต่ำนะคะ และได้รับจำนวนนี้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว พอหลังจากโคล่ามีการปรับขึ้นมา 5.9% ก็กลายเป็นว่าจะได้เพิ่มขึ้นเดือนละ 200 เหรียญนะคะ ซึ่งก็เท่ากับ 5.9% ที่โคล่าได้มีการปรับเพิ่มขึ้น สรุปก็คือเงิน 200 เหรียญที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นผลพวงมาจากการที่โคล่าปรับเพิ่มขึ้น 5.9% นะคะ และคนที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นเดือนละ 200 เหรียญก็คือคนที่ได้รับเงินโซเชียลเดือนละ 3,389 เหรียญไปแล้วอยู่ก่อนหน้า จากรายงานของหน่วยงาน Social Security นะคะ เขาได้แจ้งว่าเฉลี่ยแล้วชาวอเมริกันจะได้รับเงินโซเชียลอยู่ที่เดือนละ 1,563 เหรียญเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่โคล่ามีการปรับขึ้น 5.9% ก็เท่ากับว่าคนส่วนใหญ่จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 92 เหรียญต่อเดือนสำหรับคนทั่วไปนะคะ ไปต่อที่ข่าวโควิดนะคะ อัปเดตสถานการณ์โควิดโอไมครอนในสหรัฐอเมริกา ล่าสุดมีคนติดเชื้อโควิดใหม่เฉลี่ย 800,000 คนต่อวันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาอ้างอิงจาก Johns Hopkins University ซึ่งทาง WHO หรือว่าองค์กรอนามัยโลกนี้เขาก็ได้แจ้งนะคะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีคนติดเชื้อโควิดใหม่ทั่วโลก สัปดาห์ที่ผ่านมา 15 ล้านคน ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะ และในอเมริกาที่ติดเฉลี่ยเพิ่มขึ้นวันละ 800,000 คนนี้ ก็เป็นตัวเลขที่มากกว่าช่วงหน้าหนาวเมื่อปีที่แล้วกว่า 3 เท่า ลีก็เชื่อว่านะคะมาถึงทุกวันนี้ทุกคนก็น่าจะได้ยินข่าวว่ามีคนรอบตัวอย่างเช่นคนในครอบครัวหรือคนในที่ทำงานติดโควิดอย่างน้อย1คนใช่ไหมคะใครมีคนรู้จักติดโควิดหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่สามารถแชร์ได้ก็พิมพ์เข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าโควิดสายพันธุ์ที่ระบาดกันอยู่ทุกวันนี้มันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วมากจริงๆซึ่งตามข่าวทางด้านดร.แอนโทนี ฟาวชีก็ออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าโอไมครอนจะเป็นคลื่นลูกสุดท้ายของ pandemic ในสหรัฐหรือไม่ และในขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ได้ออกมาเตือนถึงโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นที่น่ากังวลมากกว่าสายพันธุ์โอไมครอนอีกนะคะ โควิดสายพันธุ์โอไมครอนนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีว่าระบาดได้รวดเร็วกว่าโควิดสายพันธุ์ก่อนหน้าอย่างมาก และนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เตือนว่ายิ่งโอไมครอนระบาดได้รวดเร็วเท่าไหร่โอกาสที่จะมีสายพันธุ์ใหม่ เกิดขึ้นก็มีมากขึ้นเท่านั้นและก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าสายพันธุ์ใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่แพร่กระจายได้รวดเร็วกว่าเดิมอีก สำหรับคุณผู้ชมช่อง LEE USA ลีก็ขอฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองและก็ครอบครัวให้ปลอดภัยรอดพ้นจากโควิด -19 ทุกสายพันธุ์นะคะ ไปต่อกันที่ข่าวการแจกชุดตรวจโควิดฟรีที่บ้านสำหรับชาวอเมริกันนะคะ ประธานาธิบดีไบเดนได้ทำการสั่งชุดตรวจ at home COVID-19 test ทั้งหมด 1,000 ล้านชุดให้ชาวอเมริกันมาใช้ฟรีที่บ้านโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นซึ่งก็จะมีการเริ่มเปิดจองในวันที่ 19 มกราคมนี้ โดยรายละเอียดก็คือชาวอเมริกันจะสามารถสั่งชุดตรวจโควิดได้ครอบครัวละ 4 ชุดโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยไม่มีค่าส่งและไม่ต้องกรอกเลขบัตร credit card นะคะ และก็จะมีการเปิดรับจองพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 19 มกราคมนี้โดยรายละเอียดนั้นลีก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box ด้านล่างนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะซึ่งก็ยังไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 ทุกคนจะเชื่อหรือไม่ว่าบุคคลที่ร่ำรวยที่สุด 10 อันดับแรกของโลกมีเงินเพิ่มขึ้นตกวันละ 1,300 ล้านเหรียญหรือว่ามีเงินเพิ่มขึ้นวินาทีละ 15,000 เหรียญเลยนะคะในช่วงวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 อ้างอิงจากองค์กรการกุศล Oxfam นอกจากนั้นในรายงานนี้ก็ยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มอีกนะคะว่ามหาเศรษฐี 10 คนที่รวยที่สุดในโลกมีทรัพย์สินรวมกันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในช่วงโควิด -19 จาก 700,000 ล้านเหรียญกลายเป็น 1.5 ล้านล้านเหรียญเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันประชากรทั่วโลกกว่า 160 ล้านคนก็ต้องเข้าตกสู่ภาวะความยากจนนะคะส่วนสาเหตุที่มหาเศรษฐีเหล่านี้รวยมากขึ้นก็เพราะว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาทางรัฐบาลกลางได้มีการแจกจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ประชาชนอย่างที่ทราบกันนะคะเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นเดินหน้าต่อไปในช่วงของการระบาดของโรคโควิด และหลังจากรัฐบาลอัดฉีดเงินหลายล้านล้านเหรียญเข้าสู่ระบบ ประชาชนส่วนมากก็นำไปจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เป็นยุคของการซื้อของออนไลน์ แล้วก็เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดโรคระบาดที่ผู้คนก็ไม่อยากจะเสี่ยงออกไปตลาดหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตหากไม่จำเป็นทำให้การสั่งซื้อของออนไลน์ ยอดขายของ Amazon นั้นเพิ่มขึ้นสูงอย่างทวีคูณเลยนะคะ ก็ส่งผลให้เจ้าของ Amazon นั้นก็รับทรัพย์ไปอย่างมหาศาล ยังไม่รวมถึงการใช้จ่ายอื่นๆของคนทั่วไปที่ส่งผลให้เงินตกไปอยู่ในกระเป๋าของเจ้าของกิจการรายใหญ่ๆ หรือว่ามหาเศรษฐีทั้งหลาย คนรวยก็มีแต่จะรวยเพิ่มขึ้นนะคะ คนจนก็มีแต่จะจนเท่าเดิมหรือว่าจนลง เผลอๆอาจจะจนลงมากๆกว่าเดิมอีก เพราะว่าเหตุของเงินเฟ้อทำให้เงินที่มีอยู่แล้วนั้นกลับมีค่าลดน้อยลงไปกว่าเดิมมากๆ ทางองค์กรการกุศล Oxfam ก็ได้มีการเสนอว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะลดปัญหาช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนก็คือ การเพิ่มภาษีคนรวยแล้วก็นำมาช่วยคนจน ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะคะ คนที่เห็นด้วยก็คิดว่ายุติธรรมดีนะคะ ที่จะให้คนรวยจ่ายภาษีเยอะๆ เพื่อที่จะได้ลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนในสังคม ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยก็มีมาก เพราะมองว่าไม่ยุติธรรม เพราะคนรวยที่หาเงินได้มาก ก็เป็นการหาเงินมาจากความสามารถและก็น้ำพักน้ำแรงของเขาเอง และข้อสรุปของเรื่องนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงอยู่ในสังคมกันต่อไป ก็ยังคงหาข้อสรุปไม่ได้ ปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ที่ไม่ต้องพูดถึงทุกคนก็คงรู้สึกถึงผลกระทบของเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ค่า CPI ล่าสุดแสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อนั้นเพิ่มขึ้นสูงกว่า 7% ในรอบ 1 ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือว่าเงินเฟ้อขึ้นได้อย่างรวดเร็วที่สุดนับตั้งแต่ปี 1982 เลยนะคะ ไม่ว่าจะสืบเนื่องมาจากปัญหาวัตถุดิบขาดแคลน การขนส่งมีปัญหา แรงงานขาดตลาด รวมถึงเงินที่ถูกพิมพ์แล้วก็ใช้จ่ายออกมาเข้าสู่ระบบมากเกินไป ทำให้เราทุกคนก็ต้องมาอยู่ในจุดที่อยู่กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ เงินเฟ้อของแพง อะไรอะไรก็แพง ชีวิตใช้แบบยากลำบากมากๆ ซึ่งเรื่องของเงินเฟ้อนี้ก็เป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็คนที่เป็นกังวลกับเรื่องนี้มากที่สุดก็คือพวกกลุ่มนายทุนใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเงินของเขานั้นมีมูลค่าลดลงในทุกๆวัน เขาก็คิดหาวิธีว่าจะทำยังไงให้เงินนั้นมีมูลค่าไม่ลดลงมากไปกว่านี้ ซึ่งวิธีการแก้ไขของเขาก็คือการเปลี่ยนแผนการลงทุนนะคะ จากในตลาดหุ้นก็เปลี่ยนไปเป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์กันมากขึ้น เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นจะค่อนข้างมั่นคงกว่าในสภาวะเงินเฟ้อที่ตลาดหุ้นนั้นค่อนข้างแกว่งมากๆ ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้น กลุ่มนายทุนใหญ่ในสหรัฐก็ยังคงทำอยู่ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าจะหันไปลงทุนในกลุ่มหุ้นบริษัทใหญ่ๆที่ค่อนข้างมั่นคงในสหรัฐที่ไม่มีทีท่าว่าจะล้มง่ายๆ และบางส่วนก็หันไปลงทุนในคริปโตกันมากขึ้น เพราะว่าเป็นเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนของโลกอนาคตนะคะ นั่นก็เป็นข่าวทั้งหมดในวันนี้นะคะ ที่ลีนำมาสรุปแล้วก็เล่าให้ทุกคนได้ทราบกัน ก็หวังว่าจะมีเวลาอัปเดตข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังบ่อยขึ้นนะคะ หลังจากนี้ถ้ามีโอกาส หากใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เลือกวิดีโอทั้งหมดของช่อง LEE USA ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนเรื่องขายบ้านซื้อบ้านสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ LINE คุณ LEE USA นะคะ หรือ Facebook คุณ LEE USA สำหรับตอนนี้บ้านแถวเคที่ใน area ที่ลีขายอยู่นี้ก็ยังเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้อยู่นะคะ ถ้าใครสนใจสำหรับคนที่มีงบน้อยก็รีบติดต่อเข้ามาก่อนที่ราคามันจะพุ่งสูงเกินไปแล้วก็ไม่สามารถซื้อได้ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย